วิธีทำผัดเปรี้ยวหวานหมูให้ได้หมูนุ่มๆ เปรี้ยวเค็มหวานลงตัวกลมกล่อม พร้อมน้ำซอสเข้มข้นพอคลุกคลิกคลุกข้าวสวยร้อนๆ เมนูง่ายๆ ทานได้ทั้งบ้านครับ เรามาเริ่มผัดกันเลยครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ ใช้เป็นน้ำมันหมูนะครับ กระเทียมสับหยาบๆ เจียวกระเทียมให้หอม สันคอหมูครับ ผมใช้เป็นส่วนสันคอนี่ผมไม่หมักนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นส่วนอื่นก็หมักนิดหน่อยก็ดีครับ ใส่เครื่องปรุงใส่ซีอิ๊วขาวใส่อะไรตามที่เราชอบนั่นแหละครับ แต่แนะนำอย่างหนึ่งคือให้ใส่แป้งมันลงไปด้วยครับ มันจะทำให้หมูนุ่ม ผัดให้พอหมูสุก พอหมูเริ่มสุกใส่หอมหัวใหญ่ลงไปครับ ผัดให้หอมหัวใหญ่นิ่มนิดนึง หอมหัวใหญ่นี่มันจะมีความแข็งนะครับ เสร็จแล้วใส่แตงกวาครับมะเขือเทศ สับปะรดครับแล้วผมจะปรุงรสเลยนะครับ น้ำปลานิดนึงซีอิ๊วขาว ช่วงที่เราปรุงรสเนี่ยเราหรี่ไฟลงมานิดก่อนนะครับ ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศครับ ซอสมะเขือเทศนี่แทนความเปรี้ยวนะครับ น้ำตาลทราย ผงปรุงรส เร่งไฟขึ้นมาครับ แรงสุดเลย แล้วก็ชิมรสดูนะครับ พริกชี้ฟ้าครับ 3 สี พริกชี้ฟ้าพริกหยวก ต้นหอมหั่นท่อน ใครต้องการให้เป็นน้ำข้นๆหน่อยก็น้ำแป้งครับ น้ำผสมแป้งมันใส่ได้ตามชอบ จริงๆก็ใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยมันก็ข้นอยู่หน่อยนึงแล้วครับ แต่อยากให้มันข้นอีกปิดแก๊สได้เลย เดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะครับ ผัดเปรี้ยวหวานหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดู ผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยครับต้องได้3รส เปรี้ยวเค็มหวาน ใครชอบอันไหนนำก็ไปจัดเอาครับสำหรับผมเปรี้ยวนำเค็มตามแล้วก็หวานครับ สันคอหมูนุ่มครับ โดยไม่ต้องหมัก ผัดอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับ ไม่ต้องผัดนาน ผักก็สดหมูก็นุ่ม สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ